สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวสันต์พาเพลินนะครับ จากหลายเดือนที่แล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการสอนเข้าเกียร์รถธรรมดานะครับ หรือว่าเกียร์กระปุกนั่นเอง หลายคนคอมเมนต์บอกว่าเสียงไม่ค่อยได้ยิน ได้ยินไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะครับ อยากให้ทำใหม่นะครับ ผมก็เลยจะมาสอนใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ก่อนจะ อันนี้ก่อนจะหัดเข้าเกียร์นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำสามจุดสำคัญก่อนนะครับ นี่ครับที่มันอยู่กับเท้าเรานะครับ อันนี้เป็นคันเร่งนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน อันนี้เราจะสอนแค่การเข้าเกียร์อยู่กับที่ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เบรกนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันจุดที่สำคัญที่เราจะใช้วันนี้คือคลัตช์นะครับ คลัตช์เหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับ ก่อนเข้าเกียร์นะครับ เหยียบให้สุดนะครับ เหยียบไปเลยนะครับ ให้สุดนะครับ ไม่งั้นจะเข้าเกียร์ยากนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้คันเกียร์เสียได้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะสอนเข้าเกียร์รถ isuzu นะครับ ซึ่งจะมีหก หกเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งอยู่บนนะครับ เกียร์สองล่าง เกียร์สามกลาง สี่ล่าง ห้าบน หกล่างนะครับ ส่วนเกียร์ถอยคือตัว R นะครับ คือเนี่ยครับจะอยู่ซ้ายสุดด้านบนนะครับ เราเริ่มกันเลย อันนี้เบรกมือนะครับ เราก็อันนี้ไว้เลยนะครับ ดึงขึ้นไว้เลย เราไม่ต้องใช้ แค่เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่หัดรถใหม่ เริ่มแรกนะครับ เหยียบคลัตช์ไปให้สุดเลยนะครับ การเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งอยู่ซ้ายบนนะครับ ผลักมานิดนึง แล้วก็ขึ้นไปนะครับ บางคนสงสัยว่าเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยมันอยู่ใกล้กันแล้วจะไม่หลงเหรอ หรือว่ามันจะไม่มีโอกาสผิดพลาดเหรอ มีนะครับ โอกาสผิดพลาดนะครับ มันจะต่างกันอยู่ครับ เกียร์หนึ่งคือมาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โยกขึ้นนะครับ ส่วนเกียร์ถอยนะครับ มาให้สุด แล้วก็นี่ครับ ไป ไปมุมตรงนี้เลยนะ เกียร์ถอยมันจะมีเสียงนะครับ อยู่อีกครั้งนะครับ นี่ครับ ฟังเสียง มันจะแจ้งเตือนเราอยู่นะครับ อ่ะ เริ่มเข้าเกียร์กันเลยนะครับ เกียร์หนึ่งผลักมานิดนึงนะครับ แล้วก็โยกขึ้นนะครับ ส่วนเกียร์สองก็ผลักลงเฉยๆนะครับ เขาก็มีรูปไว้นะครับ ตามรูปเลย แรกๆเราอาจจะมองดูครับ มองดู แต่ถ้าเราชำนาญแล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องมอง แค่จับเราก็รู้เลยว่ามันอยู่เกียร์ไหนนะครับ พอเกียร์สองจะไปเกียร์สาม เราก็โยกมาตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปเลยนะ ก่อนจะเข้าเกียร์ทุกครั้งอย่าลืมนะครับเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ นะครับ เหยียบให้สุดเลยนะครับ อ่ะเริ่มใหม่นะครับ เกียร์หนึ่งผลักมาซ้ายแล้วก็ขึ้นไปนะครับ เกียร์สองดึงลงนะครับเกียร์สาม เอามาไว้ตรงกลางก่อนแล้วก็ปึ๊บขึ้นเลยนะครับ เกียร์สี่ดึงลงนะครับ เกียร์ห้า ขึ้นนะครับเกียร์หก ผลักลงมานะครับ เกียร์ว่างคืออยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้ารถขยับอยู่เราอยู่เกียร์ห้าจะดึงมาเกียร์สองเลยไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะกระตุกนะครับมันจะทำให้รถพังง่ายเสียไม่งั้นก็ดับกลางทางนะครับ ถ้าอยู่เกียร์ห้านะครับให้มาเกียร์สี่ก่อนสาม สอง หนึ่งนะครับมันจะไล่ลงมาเป็น step step อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอยู่เกียร์หกจะมาเกียร์ สามเลย ไม่ได้นะครับต้องมาห้าก่อนสี่ สาม สอง มันคือความเร็วรถนะครับเกียร์หก รถมันเร็วมากแล้วเราจะมา สามเลยไม่ได้ครับต้องมาแค่ห้าอะไรก่อนนะครับ เริ่มเข้าเกียร์ใหม่ครับ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งผลักมาซ้าย ไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วก็ ผลักขึ้นนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองผลักลงนะครับเกียร์สาม มาว่างก่อนแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ตรงกลางเกียร์สามง่ายหน่อยครับเกียร์สามเกียร์สี่ จำง่ายนะครับ ส่วนเกียร์ห้าครับปึ๊บมามาขวาสุดนะครับแล้วก็โยกขึ้นนะครับ เกียร์หกก็ลงมา ไล่กลับนะครับสมมุติเรามาเกียร์หกแล้ว <coughs> รถวิ่งเร็วอยู่แล้วก็ มาเกียร์ห้า แล้วก็ลงมาสี่ สาม สองแล้วก็หนึ่งนะครับ เหมือนเราเจอไฟแดงนะครับจาก เราวิ่งโยเกียร์สี่เราก็ต้องถอยมาเรื่อยๆนะครับ เราจะมาเบรกจึ๊กแล้วก็เอาเกียร์หนึ่งเลยไม่ได้นะครับ ต้อง มาทีละ step นะครับผ่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเกียร์ถอยก็ไม่ยากครับปึ๊บนี่ครับ มีเสียง ถอยกับหนึ่งจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ เกียร์หนึ่งมาแค่นี้ มาแค่นี้มันก็ขึ้น เกียร์สองปึ๊บ นี่ เกียร์ เกียร์ถอยนะครับพูดผิดเกียร์ถอยคือมาจึ๊กแล้วก็มาเหลี่ยมตรงนี้นะครับเฉียงมา เกียร์หนึ่งไม่ต้องเฉียงนะครับเอา อีกรอบนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอันนี้ ใครเป็นแล้วก็กดผ่านได้นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หกนะครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ